รวมจุดสำคัญ 3 จุดฮะที่จะต้องมาดูในงบการเงิน เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็ตอบได้ว่าธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างครับ จุดแรกที่สำคัญครับงบกำไรขาดทุนครับกำไรเกิดจากอะไรครับก็เกิดจากรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายครับส่วนขาดทุนเนี่ยก็คือรายได้ของเราเนี่ยน้อยกว่าค่าใช้จ่ายนั่นเองครับถ้าบอกแบบนี้เนี่ยตัวเลขที่ต้องดูตัวแรกเนี่ยมันคืออะไรก็คือบรรทัดสุดท้ายครับตรงที่เขียนว่ากำไรสุทธิครับที่จะบอกว่างบของเราเนี่ยกำไรหรือขาดทุน จุดที่2เนี่ยเป็นเรื่องฐานะการเงินครับเหมือนกับเราถามเพื่อนเลยเฮ้ยตอนนี้ฐานะการเงินเป็นยังไง เราสามารถวัดตัวเลขออกมาได้นะครับโดยดูจากงบแสดงฐานะการเงินครับที่ต้องดูในอันดับที่3เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่างบการเงินนั้นมันถูกต้องแต่ใครจะมารับรองให้กับเราล่ะต้องรู้จักกับคนนี้ครับผู้สอบบัญชีครับจะมีคนอยู่2คนที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินครับคนแรกคือผู้ทำบัญชี คนนี้ก็จะมีหน้าที่บันทึกรายการทำทุกอย่างให้เรียบร้อยออกมาเป็นในรูปแบบงบการเงินครับส่วนผู้สอบบัญชีเนี่ยคือหน้าที่ที่ตรวจสอบและก็รับรองว่างบการเงินที่คนทำบัญชีทำออกมาเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็มั่นใจได้ว่าสามารถใช้ข้อมูลในนี้ได้